สวัสดีครับผมช่างต่ายกะลาตาเดียวนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของกะลาตาเดียวก็คือ1ตาแล้วก็1ปากนะครับ วิธีการทำสร้อยของเราก็คือลักษณะคือเดี๋ยวก็จะตัดออกเป็นชิ้นๆอย่างนี้ ครับผม แต่ก่อนที่เราจะตัดออกเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องผ่าดวงตาเขามาก่อน คือเป็นการเบิกเนตรคือเอาดวงตาออกมาเพื่อมาทำวัตถุมงคลได้เป็นพวงกุญแจหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะตัดตรงนี้ออกขึ้นมา แล้วก็จะเอาเราก็เอาผิว ที่เป็นผิวของกะลาตาเดียวอย่างนี้ครับ นะครับ จะเอามากลึงสร้อยนะครับผม วิธีการกลึงก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ดองเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะเจาะทั้งหมด2หน้านะครับเป็นหน้าหลัง แล้วจะมีรูตรงกลาง แต่เราก็จะมองว่าด้านไหนถึงเนื้อมากที่สุด สร้อยก็จะออกมาสวยเม็ดเขาก็จะกลมดำเงา ก็วิธีการกลึงสร้อย เขาจะออกมาเป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยครับ กว่าจะได้มาแต่ละเม็ดไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เห็นไหมครับ อันนี้เขาจะออกยังดำไม่สนิทเพราะว่าเวลาตอนผมกลึงอ่ะความร้อนจะทำให้น้ำมันในผิวเขาออกไป นะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นลักษณะคือ อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับแบบโบราณ ครับผิวเขาจะเริ่มกลับมา ดำแล้วไหมครับ แต่เราจะแช่ไว้ประมาณวันสองวันนะให้เขาดูดน้ำมัน มะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ครับดูดเข้าไปผิวเขาจะดำแล้วก็สวย ครับผมเพราะปกติผิวเขาจะเป็นสีดำอยู่แล้ว นะครับผมอันนี้เป็นวิธีการทำกะลาตาเดียวนะครับ